สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ เช้าวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงไม่พ้นเรื่องของการต่างประเทศนะครับสำหรับการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องสหรัฐอเมริกาเป็นหลักเรื่องของรัสเซียเรื่องของจีนเรื่องของเกาหลีเหนือที่กำลังคุกรุ่นฮะแต่ละฝ่ายก็มีการซ้อมรบกันสำหรับคอปโกในประเทศไทยมีการซ้อมรบกันเป็นที่เรียบร้อยซึ่งรบประจำกับ ทางสหรัฐอเมริกา นะครับมาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนเดี๋ยวมาดูกลยุทธ์แล้วก็สิ่งที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราซึ่งต้องยอมรับว่าผลกระทบเหล่านี้นะฮะมีผลค่อนข้างจะมากโดยเฉพาะเรื่องราวของเศรษฐกิจซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมตั้งแต่ปีที่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อท่านผู้ชมนะฮะประชาชนคนไทยไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยนะที่ชมผมอยู่ขณะนี้ได้รับผลกระทบหมดแล้วก็ตอนนี้คงเห็นกันละว่าการกระทบกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางคนบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากนะครับแย่ไม่พอเงียบมา 2-3 สัปดาห์แล้วนะบางคนถามว่าทำไมมันเงียบขนาดนี้ผมเรียนเลยนะฮะมันเป็นเพียงการก่อตัวเท่านั้นมันยังไม่ถึงที่สุดมันกำลังเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นสัปดาห์2สัปดาห์ยังน้อยไปนะครับมาเริ่มเชิงปรากฏการณ์นะเดี๋ยวมาเข้าในเชิงกลยุทธ์ของแต่ละประเทศกันนะครับทรัมป์มีการเลื่อนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ปีหุ้นกลุ่มก่อสร้างร่วงดาวโจนส์ผันผวนเห็นไหมฮะท่านผู้ชมที่ฟังตลอดคงตั้งข้อสังเกตได้นะฮะทรัมป์ ชี้จุดยืนสหรัฐต้องมีนิวเคลียร์มากกว่ารัสเซียซึ่งรายงานของสมาคมควบคุมอาวุธ ACA ประเมินให้รัสเซียเป็นประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกคือจำนวน 7,300 ลูกนะครับในขณะที่สหรัฐมีทั้งหมด 6,790 ลูกนะครับน้อยกว่ารัสเซียด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์ยังได้พูดถึงสนธิสัญญาสันติภาพทวิภาคีฉบับที่ปี 2553 ที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับและรัสเซียในเวลานั้นได้มีการตกลงร่วมกันเป็นสนธิสัญญาซึ่งจะหมดอายุในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2561 โดยมีสาระสำคัญให้ทั้งสองประเทศต้องมีการลดหัวรบนิวเคลียร์ให้เท่ากันนะฮะว่าข้อตกลงดังกล่าว ที่ชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า New Start นะฮะเป็นประโยชน์กับฝ่ายเดียวและจำเป็นต้องมีการแก้ไขเดี๋ยวเรามาคุยกันในเชิงลึกตรงนี้แหละอันนี้สำคัญ เศรษฐกิจพังไม่พังไอ้เรื่องนี้ดูแล้วมันก็เรื่องอาวุธไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเราเดี๋ยวมันเล่าให้ฟังนะครับ เดินหน้านโยบายกวาดล้างกาดคนเข้าเมืองนะฮะนโยบายซึ่งทรัมป์เนี่ยมีนโยบายไปแล้วเรื่องการกวาดล้างเข้าเมืองเนี่ยกวาดล้างคนเข้าเมืองเรื่องโรบินฮูดเรื่องไอ้กลุ่มคนไทยที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะที่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของตัวเองโจมตีชาติของตัวเองโจมตีประเทศของตัวเองตอนนี้กำลังแย่เพราะว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยมีนโยบายในการกวาดล้างนะฮะแล้วก็ดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดเหล่านี้นะครับใครเป็นโรบินฮูดใครเป็นขบวนการล้มเจ้าเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีโดนดีแน่ นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของสหรัฐอเมริกายืนยันจะไม่มีการใช้กำลังทหารแต่ก็จะใช้กำลังตำรวจเท่านั้นนะครับที่ทำเนียบขาวมีการแบนสื่อหลักห้ามเข้าห้องแถลงข่าวเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องนี้นะครับในการที่เยอรมัน <coughs> มีการ สอดแนมสื่อใหญ่สายลับนะฮะก็มีการสอดแนมสื่อใหญ่ระดับโลกด้วย นะครับดาวโจนส์ตอนนี้ก็ปิดที่ 11.44 ด้านราคาน้ำมันลดลง4.48 เซนต์นะฮะทองคำอยู่ที่ 6.90 ดอลลาร์นะครับสัญญาน้ำมัน Western Intermediate นะฮะหรือ Light Sweet Crude นะครับส่งมอบเดือนเมษายนลดลง 46 เซนต์ปิดที่ 59.99 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับและเบรนท์ทะเลเหนือลอนดอนงวดส่งมอบเดือนเดียวลดลง 59 เซนต์ปิดที่ 55.99 นะครับ นี่คือปรากฏการณ์ข่าวต่างประเทศที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปทั่วแหละนะครับแล้วก็เรื่องราวของการลอบสังหารผู้นำเกาหลีเหนือซึ่งเป็นพี่ชายต่างมารดาคือคิมจองนำก็ยังเป็นกระแสข่าวปกติอยู่มาเริ่มในเชิงกลยุทธ์กันเลยว่าเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรานะฮะ เรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะในประเด็นแรกเลยเนี่ยที่รัสเซียมีอยู่ 7,300 ลูกในขณะที่สหรัฐอเมริกามีอยู่ 6,790 ลูก นะฮะข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยตกลงคือให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเท่ากันนะคนตกลงคือสหรัฐไปบอกรัสเซียว่าคุณต้องมีเท่ากับผมเพราะคุณมีมากกว่าผมไม่ได้เอาไว้ นะก็เลยมีการทำข้อตกลงแล้วก็ข้อตกลงดังกล่าวจะสิ้นสุดในเดือนวันที่5กุมภาพันธ์ปี2560คือปีหน้านะก็เหลือประมาณ10กว่าเดือนละ ปีหนึ่งประมาณปีกว่าปีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ก็ท่านผู้ชมคงได้เห็นแล้วล่ะ ว่าก็มีการบีบให้รัสเซียต้องมีอาวุธนิวเคลียร์น้อยลง ใครมีอาวุธเยอะอำนาจการต่อรองสูงฮะในเชิงกลยุทธ์ในการบริหารโลกเนี่ยนะฮะในการบริหารประเทศเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์โลกเนี่ย ใครมีอาวุธมากกว่ามีคุณภาพมากกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าคนนั้นมีอำนาจการต่อรองมากกว่าเนี่ยคือความขัดแย้งที่มาในส่วนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันนะสหรัฐก็จะมีการโจมตีฮะโจมตีใครโจมตีประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ นะฮะเกาหลีเหนือก็มีท่านผู้ชมฮะเกาหลีเหนือมีกี่ลูกเองนะฮะไปดูสหรัฐ 6,700 ลูกนะฮะแล้วก็อาละวาดคนอื่นว่าห้ามคนอื่นมีอิหร่านมีก็โดนเล่นงานจะเล่นงานอิหร่านนะเพราะว่าตะวันออกกลางมีไม่ได้ นะฮะท่านผู้ชมคิดเอากันแล้วเหมาะหรือไม่เหมาะนะสิ่งเหล่านี้คือเห็นได้ชัดนะสรุปแล้วก็คือว่าใครมีอาวุธมากกว่าคนนั้นคือมหาอำนาจมีสิทธิ์ในการเรียกร้องมีสิทธิ์ในการที่จะลุกลานคนอื่นได้ นะปัญหาเรื่องของพลังงานปัญหาสงครามที่เกิดขึ้นก็เกิดจาก เนี่ยเรื่องของอำนาจการต่อรองที่สูงแล้วก็พยายามจะเข้าฮุบโดยใช้อาวุธเป็นหลักไม่มีฉันมีอาวุธเยอะกว่านะอะไรประมาณนี้นะนี่แหละที่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่วนคนไทยบางกลุ่มเนี่ยเรียกร้องประชาธิปไตยต้องเป็นประชาธิปไตยอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเป็นประชาธิปไตยเหมือนสหรัฐอเมริการู้หรือเปล่าเนี่ย เห็นหรือยังฮะเรื่องของอาวุธ ท่านผู้ชมถ้าเข้าใจเรื่องของอาวุธจะรู้ว่าไอ้พวกที่ไปพูดเปล่าไปเรียนจากสหรัฐอเมริกาก็ไปเรียนสั่งสหภาพยุโรปมาพูดเรื่องของประชาธิปไตยพูดทุกวัน เข้าใจทุกวันว่าประชาธิปไตยเป็นสิ่งดีเลิศหรูและสแมนแตนเพราะไปเรียนจากต่างประเทศมาเชื่ออย่างนั้นนะพอเกิดความเชื่อเสร็จสิ่งที่ตามมาก็มาพูดสร้างวาทกรรมจนลืมไปว่าคำว่าประชาธิปไตยคืออะไรจริงๆคำหมายของประชาธิปไตยมี2คำประชาชนกับอธิปไตยแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะฮะบางคนไงพูดถึงสิทธิเสรีภาพต้องนะฮะไอ้พวกนักพูดทั้งหลายเนี่ยไอ้เรียกร้องประชาธิปไตยตอนนี้ ประชาธิปไตยคือต้องมีอาวุธนิวเคลียร์เยอะๆ 6,900 ลูก เห็นไหมฮะ ฝั่งคอมมิวนิสต์ก็มี 7,300 ลูกนี่ไม่รวมจีนและเกาหลีเหนือนะแล้วก็ทั่วโลกส่วนไทยมีไหมไม่มี เห็นไหมฮะถ้ามีเรื่องไม่ให้มีจะต้องถูกกดดัน มันยังไม่พอฮะ เรื่องของนโยบายการกวาดล้างเนี่ยผมเลยเคยเรียนท่านผู้ชมแล้วเขาบอกว่าเขาจะใช้มีการกวาดล้างอย่างต่อเนื่องนะการกวาดล้างเนี่ยเขาจะกวาดล้างพวกโรบินฮูดไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนที่เริ่มต้นมาจากเรื่องของ7ประเทศนะฮะของมุสลิมเนี่ยนะฮะที่เขาพยายามจะผลักออกแต่ว่าก็โดนศาลระงับยับยั้งไว้ก็สรุปไม่ขับออกการชุมนุมในสหรัฐอเมริกายังคงมีต่อเนื่องนะฮะในการขับไล่ทรัมป์นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องสิทธิเสรีภาพการละเมิดสิทธิ์ของสหรัฐอเมริกาเห็นชัดเลยนะฮะทำเนียบขาวมีการแบนสื่อหลักห้ามเข้าห้องแถลงข่าวโดยเฉพาะ สื่อนะฮะที่ไม่ใช่พวกเขาอ่ะเขาแบนเลยนะฮะ มีหลายค่ายผมไม่ยกแล้วกันนะหลายค่ายค่ายใหญ่นะเป็นสื่อกระแสหลัก CNN BBC ไม่ให้เข้าอ่ะยกนิดหนึ่งนะฮะก็ไม่เข้าทำไมเขาไม่เข้า เพราะโจมตีโดนัลด์ทรัมป์อย่างต่อเนื่องนะโฆษกของทรัมป์เนี่ยไม่ให้เข้าเลย นะจู่ๆบอกย้ายห้องมาห้องส่วนตัวแล้วบอกไม่ให้เข้านะเขาทำอย่างนี้เลยนะฮะ ยังไม่พอเดี๋ยวต้องถามประเด็นนี้ แล้วไปไหนอะ Human Rights Watch มีไหนล่ะ นะองค์กรสิทธิมนุษยชนมีไหนล่ะเนี่ยละเมิดสิทธิสื่อเลยเนี่ยแบนสื่อ มีไหนล่ะ เรียกร้องมีไหนล่ะฮะ ที่เรียกร้องประเทศไทยอ่ะต้องอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ UN มีไหนละ UN มีไหนละ UN เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นความเหลื่อมล้ำไม่ต้องใช้คำว่าเหลื่อมล้ำเอาภาษาเข้ามาใช้ไอ้คำว่าเหลื่อมล้ำภาษาคอมมิวนิสต์เลยนะ เอาคำว่าเหลื่อมล้ำวาทกรรมของเขามีไหนเนี่ยห้ามสื่อเข้าห้ามสื่อสัมภาษณ์ มีไหนฮะ เนี่ย แบนสื่อ ขณะเดียวกันที่เยอรมันเหมือนกันนะมีการสอดแนมสื่อใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น CNN BBC สำนักข่าวรอยเตอร์ ท่านผู้ชมทราบไหมฮะเบื้องลึกของมันคืออะไรถ้ามองปรากฏการณ์ก็อย่างที่ผมบ่นให้ฟัง ว่ามีไหนโดนแบนและสิทธิองค์กรสิทธิมนุษยชนมีไหน เรียนให้ท่านผู้ชมทราบฮะ CNN เนี่ย เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกา <coughs> นะ BBC เป็นของอังกฤษส่วนสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆก็เป็นของแต่ละประเทศ นะครับนั่นหมายความว่าสื่อแต่ละสื่อเหล่านั้นทำประโยชน์เพื่อประเทศของตัวเอง นะครับท่านผู้ชมที่ไม่ทราบ ก็น่าจะทราบได้แล้วนะฮะว่าแต่ละประเทศเขามีสื่อหลักของเขาแต่ในประเทศไทยเนี่ย เราแทบไม่มีเลยนะ สื่อที่จะสามารถเป็นตัวแทนของคนไทยและบอกว่านี่คือสื่อของไทย เรามีองค์กรหนึ่งที่ชื่อว่าองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย <coughs> หรือสมท หรือสำนักข่าวไทยนะเมื่อก่อนผมก็ทำงานอยู่สำนักข่าวไทยเกือบ10 ปีเหมือนกันนะฮะเมื่อก่อนมีความพยายามที่ให้สำนักข่าวไทยเนี่ย เป็นสื่อที่เป็นตัวแทนของคนไทยนะเรามีสถานีวิทยุช่อง 11 นะหรือสททเลยนะฮะ11เนี่ย ก็พยายามเป็นตัวแทนให้สื่อทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของคนไทยแต่ปรากฏว่าเราทำไม่ได้จนถึงขณะนี้เราไม่สามารถทำได้นะฮะที่จะให้ CNN ต้องหมายถึงสหรัฐอเมริกา นะครับ BBC ต้องหมายถึงอังกฤษซึ่งในสหรัฐเนี่ยนะครับก็มี หน่วยองค์กรลับฝ่ายความมั่นคงเข้าไปเป็นหุ้นส่วนด้วย BBC ไม่ต้องบอกก็รู้ฮะทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เลย นะฮะเรามีสำนักข่าวรอยเตอร์ซึ่งผมก็เคยทำเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษให้เขาอยู่ส่วนภาคหนึ่ง นะครับสิ่งเหล่านี้ เราให้เห็นอะไร ได้เห็นอะไรบ้าง รู้หรือว่าสื่อแต่ละสื่อเนี่ยเขาทำหน้าที่และบทบาทของตัวเองนะครับสำนักข่าว BBC พยายามโจมตีทรัมป์อย่างมาก นะครับรอยเตอร์ก็เช่นกัน จนเป็นที่มาของการล่าชื่อ ในการขับไล่ทรัมป์ไม่ให้เดินทางไปยังประเทศอังกฤษนะถึง 1.8 ล้านคน นะที่ไม่ให้เดินทางไปประเทศอังกฤษเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าสมเด็จราชินีของอังกฤษ นะตรงนี้ มันสะท้อนให้เห็นอะไร นะประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเห็นไหมฮะใครที่เรียกร้องว่าประชาธิปไตยเขาทัดเทียมเสมอภาคเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเป็นไงฮะ เห็นหรือยังฮะพอเลือกตั้งมาปุ๊บก็ไม่ยอมรับการเลือกตั้งมีการล่าชื่อขับไล่ละ จู่ๆไม่ทันบริหารก็ขับไล่กันละนะฮะสิ่งเหล่านี้เราคงเห็นเรื่องของประชาธิปไตยมากขึ้นนะคนไทยคงเข้าใจมากขึ้นนะไอ้องค์กรสิทธิทั้งหลายที่มาเรียกร้องนั่นเรียกร้องสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนUN ไปไหนทำไมไม่เรียกร้องสหรัฐ เงียบกริบ จนถึงวันนี้เงียบกริบท่านผู้ชมสังเกตดูให้ดี นะครับเนี่ยคือความที่มันการที่เขามีอาวุธมากมียุทโธปกรณ์มากอำนาจการต่อรองเขาสูงตอนนี้อินเดียเงียบมาแบบเงียบเงียบเลยไม่เป็นข่าวเงียบเงียบมาเลย ซื้ออาวุธเพิ่มขึ้น202เท่า ซาอุดิอาระเบียประเทศของน้ำมันเพิ่มขึ้น200เท่า เห็นไหมทำไมเพราะสถานการณ์โลกมันไม่ปกติ ผมเรียนหลายครั้งในประเทศไทยพอจะมีการซื้อเครื่องบินขึ้นมาและไม่ใช่ซื้อของใหม่นะฮะไม่มีปัญญาซื้อของใหม่คือจริงๆปัญญาซื้อของใหม่ก็มีแต่ไม่ได้ซื้อของเก่ามา ซื้อของเก่าที่เขาปลดระวางแล้วปลดระวางอีกมาใช้นะครับเถียงกันอยู่นั่นนะเรื่องการทุจริต ยังไม่ทันซื้อก็เถียงกันแล้ว ไม่ดีห้ามซื้อเห็นไหมโลกสังคมโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะตอนนี้ เขาสะสมเขาไม่ได้สะสมเครื่องบินสะสมฮอสะสมเรือดำน้ำแต่เขาสะสมอาวุธนิวเคลียร์กันแล้ว เล่นกันขนาดนี้แล้วฮะถามว่าอาวุธเยอะๆมันจะเกิดอะไรขึ้นมันมีอำนาจในการต่อรอง นะครับหลักนี้เขาเรียกว่าทฤษฎี game theory หรือทฤษฎีเกมนะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะใช้อาวุธเป็นเรื่องในการต่อรองนะฮะต่อรองอะไรการต่อรองเจรจาทางการค้าเจรจาพื้นดินเจรจาผลประโยชน์เขาจะใช้อาวุธเป็นเครื่องมือฮะ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญในการบริหารจัดการประเทศคือโลกเราเนี่ย ประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกพอเป็นส่วนหนึ่งของโลกเนี่ยเราก็ต้องมีกำลังวังชาที่จะไปเจรจากับเขาไปถึงปุ๊บง่อยมาเลยขอทานอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะก็ต้องมียุทโธปกรณ์ในการที่จะมากเพียงพอในจะไปพูดไปคุยไปเจรจาเพราะในเอเชียเนี่ยไทยเปรียบเหมือนเสาหลักเสาหนึ่งนะครับในเอเชียจะมีอยู่3เสาหลักนะเสาหลักแรกก็คือจีนเสาหลักที่2ก็คืออินเดียเสาที่3ก็เป็นไทยทำไมนะบอกไอ้ไทยเนี่ยมันเป็นเสาหลักด้วย คือหลักการดูมันดูที่1ทรัพยากร สองน่านน้ำนะทำไมบอกว่าสิงคโปร์เป็นสิงคโปร์มันเล็กไปประชากรมันน้อย นะครับยุทโธปกรณ์ต่างๆอาวุธเนี่ยเครื่องบินคนไทยไม่ทราบด้วยซ้ำทุกวันในเครื่องบิน F-18 F-16 ของ ทางสิงคโปร์มาจอดอยู่ในประเทศไทยที่อู่ตะเภา นะครับเรือดำน้ำเขามีก็จริงแต่ว่าเขาก็เรายังไม่มีเลยแล้วจะอยู่นะเถียงกันว่าจะยังไม่ทันซื้อเลยเนี่ย ก็บอกทุจริตแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ ประเทศไทยไม่มีสิงคโปร์ก็พยายามโจมตีไม่ให้ประเทศไทยซื้อเพราะประเทศไทยซื้อปุ๊บมันจะมีอำนาจในการต่อรองสูงนักวิเคราะห์ของต่างประเทศโดยเฉพาะของสิงคโปร์เนี่ยเขาจะโจมตีประเทศแต่ละประเทศเลยเขาจะมีหน้าที่ในการโจมตีเลยและสื่อของเขาเนี่ยสื่อตะวันตกก็จะมาโจมตีเพื่อไม่ให้ไทยมีโดยเฉพาะสื่อฝ่ายอังกฤษเนี่ยต้องมาโจมตีเพราะ อังกฤษไปลงทุนที่ท่าเรือของสิงคโปร์จำนวนมหาศาลไง นะนี่คือกลยุทธ์เขาเรียกยุทธศาสตร์โลกและยุทธศาสตร์เอเชียสถานการณ์เรื่องของ หุ้นทองน้ำมันนะครับค่าเงินเนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมว่ามันจะแกว่งและมันจะแกว่งมากขึ้นท่านผู้ชมเห็นไหมฮะวันนั้นขึ้นมาดิ่งตอนนี้น้ำมันเด้งไปเด้งมาเด้งมันจะเด้งอย่างเงี้ย <coughs> ขึ้นลงกันหนักหนักหนักมากไม่หนักธรรมดาสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดี นั่นหมายความว่าสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศไทยที่ท่านผู้ชมหลายท่าน inbox มาคุยกับผมไลน์มาคุยกับผมบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันแย่ มันแย่มันเงียบผิดปกติเงียบมา2อาทิตย์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นยัง สำหรับผมยังและผมก็เรียนไปด้วยว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วนะบอกว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นนะ ตั้งแต่วันที่15ธันวายาวมาถึง15มกราแล้วมันจะดีขึ้นอีกรอบหนึ่งคือวันที่20มกราคมคือตรุษจีนจากนั้นนะผู้ชมเตรียมพร้อมให้ดีกาสูงๆความวุ่นวายจะเกิดขึ้นนะครับเศรษฐกิจมันจะตกต่ำคดีลักวิ่งชิงปล้นจะตามมา <coughs> สะท้อนให้เห็นอะไรรัฐบาลจึงต้องใช้ประชานิยมอัดให้กู้ยืมเยอะๆสิ่งที่ตามมาก็คือเงินคงคลังก็น้อยลง นะยังไม่ถังแตกนะถามว่าถังแตกหรือยังนี่เรียนตรงๆว่ายังไม่ถังแตกเงินคงคลังน้อยลงเพราะเงินคงคลังน้อยลงสิ่งที่ตามมาคือหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นหนี้ครัวเรือนมากขึ้นเพราะว่าเปิดให้เป็นการกู้ยืมมากขึ้นการบริหารหลักนี้เขาเรียกว่าประชานิยมซึ่งเขาเปลี่ยนชื่อเป็นประชารัฐประชารัฐของเขาเนี่ยมาจากนายแพทย์ประเวศวสีเนี่ยบอกว่าประชารัฐคือประชาชนกับรัฐบาลมารวมกันซึ่งเป็นเพลงที่มีการเพลงชาตินะที่มีการเปลี่ยนในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม จอมพลป.ก็เป็นนอมินีของคณะราษฎรนะฮะซึ่งต่อต้านสถาบันกษัตริย์ในอดีตถามว่าเหมาะสมหรือไม่ก็ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองคำว่าประชารัฐนะซึ่งผมไม่เห็นด้วยคำว่าประชารัฐเนี่ยนะฮะ มันคือประชานิยมไม่แหละเนี่ยตรงๆเลยมันคือประชานิยมและมันจะบ่มเพาะและมันจะสร้างปัญหา ท่านผู้ชมเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมฮะทุกอย่างมันชะงัก กระทรวงพาณิชย์ลดภาษีลดทุกอย่างแล้วหวังจะกระตุ้นมันกระตุ้นไม่ได้หรอกเพราะเศรษฐกิจโลกไม่ดีและสำคัญรัฐไม่สามารถสร้างสิ่งหนึ่งก็คือว่าทำให้คนเห็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศได้อย่างสมบูรณ์ผมถามหลายครั้งแล้วใต้คลิปช่วยดูบอกหน่อยว่า เห็นการปฏิรูปประเทศไหมถ้าท่านผู้ชมเห็นนั่นน่ะจะเกิดความสำเร็จท่านผู้ชมบอกว่ายังไม่เห็นนั่นคือความไม่สำเร็จ นะ <coughs> ก็มีหลักมีแค่ง่ายๆส่วนจะทำวิธีไหนตอนนี้เขามีการ จะเอาคณะกรรมการปรองดองกับการปฏิรูปมารวมกันนะฮะ เขาเรียกว่า brainstorm เอาความคิดของนักวิชาการอธิการบดีแต่ละคนเนี่ยนะฮะแต่ละ มหาวิทยาลัยมารวมกันทำอะไรในการที่จะปฏิรูปประเทศถามผมว่าสำเร็จไหม ฟันธงไม่สำเร็จ หลักคิดผิด นะครับและเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันผิดไม่ผิดผมเรียนมาตั้งแต่ปี2557ว่ามันทำไม่ได้ แล้วตอนนี้มันก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้มาเรื่อยแต่การปรองดองจะสำเร็จไหมสำเร็จ ใครบอกว่าการปรองดองไม่สำเร็จผมยืนยันฟันธงสำเร็จ นะสำเร็จแน่นอนแล้วมันมีเป้าหมายในความสำเร็จด้วย เอาละเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงนะฮะใครรัดเข็มขัดจงรัดต่อไปและรัดขึ้นเรื่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆฮะเพราะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพา ให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล